ไปกันไหวเหมือนกันว่าหายตูดไม่เห็นเลยว่ะ
พอได้ไปตรงเลยไม่ได้สนใจ
ไปเราต้องแถวแม่อัดเต็มที่เลยใช่ไหม มีขึ้นแบบนี้นะ เนี่ย ถ้ามีใครอยู่ตูดเนี่ยเรารอบเราไม่ได้เลย ถ้าเกียร์หนึ่งรอบไม่ได้เลยก็ต้องสโลว์แล้ว
ไอ้ผู้โดยสารไม่บ่นด้วยเหรอ
โอ้ยมันโยนเต็มที่เลย
หัวกระแทกเกินมันไม่สนใจ
เออ
พันพันหกนะ
เนี่ยกระโดดหลุมนี่แค่นี้ขับรถเราได้ง่ายๆ
เออเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่งไทยอ่ะ
จ้าง จ้างพันหกนะ
เออมันไม่สนอ่ะ
จ้างก็จ้างมาแล้วแม่งยังมาทำทรมาน
โอ้ยดูทางเนอะ
ดูผมนึกว่าใกล้เนี่ยเข้ามา
ไกลวะเนอะ
โอ้สี่สิบโลทางอย่างนี้ก็วิ่งไปแล้วโอ้โห
เยอะ เอ้ยสมิงต้องเก็บภาพไปเยอะนะเนี่ยนานๆทีได้เข้ามาเนี่ยไม่ได้เข้ามา
หลายโลนะ นี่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 
มีแล้วมีแล้ว
นี่ไง
อ๋อ
กี่กิกอ่ะ
สามสิบสองกิก
เออพอได้ วันนี้มาทั้งหมด พอวิ่งกลับก็ลบพอดีอ่ะ
อ่า เราก็ต้องล็อก
เอาไปโหลดใส่คอมผมไหม
ไปโหลดใส่คอมมาดิ เดี๋ยวไปถึงก็ไปโหลด
เดี๋ยวเห็นฉี่
ยืนฉี่อยู่แกว่งอยู่หน้าเลยฉี่กล้องตัวเองอีก
เออ
เจ๊บอกว่าหาไม่เจอ
เดี๋ยวไม่มองแล้วมันเหลือเท่าเก่าเปล่าวะ
เออเห็นไหมน่ะบอกว่ามันหดไปไหนหมดนี่วะเข้าไป
มันเหลือเท่าเก่าเปล่าวะไม่มองเลย
ไป ไปยืนอยู่หน้ากระโปรงตั้งนานมันหักคำหาอยู่อะ
เออ
เดี๋ยวต้อง
พอเขาบอกพอพอเขาบอกแล้วบอกว่าเอ้า
เห็นเห็นน้ำมันน้ำมันน้ำมันเกียร์พี่หยดหน่อยๆนะ
มันไปไหนหมดแล้วอ่ะ
โอเค
สงสัยมันใส่ใช่
แต่ป๊อมมันต้องถอด
อันเก่าไหม
มันต้องถอดมันตัดใส่ก็รั่วดิ
ไม่ใช่อันเก่าหรอก
พออยู่เฉย
ก็เดี๋ยวกลับออกไปแล้วไปหาช่างดูด้วย
อ่า
แล้วหมิงมุดได้ไหม
เออมันต้องไปนู่นต้องไปซ่อมที่บ้านนะ
เนี่ย
เครื่องมือต้องให้พร้อม
เติมเติมน้ำมันไปอย่างเดียว
เอาให้มัน เอาให้มันอยู่เอามันถึงบ้านก็พอแล้ว
แต่เติมน้ำมันไปอย่างเดียวมันหยดน้อยลงคือว่ามันมันเอาตัว
ถึงผาเลือดแล้ว
หาเรื่องอะไรเงี้ยไววะ
ไปกันก่อนเด้อผมจะ รอเจ๊
เขายังไม่ถึงกันเดี๋ยววะ
อ๋อขึ้นมารอเจ๊เมื่อกี้เนี่ย
มารับเจ๊ด้วย
ใช่เราก็ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรับพ่อตายคนนึง
เชอรี่ต้องรับป้าไปด้วย
มันตามไม่ต้องรับทิ้งเลย
เข้าเลย
ทิ้งกู
อย่า
คืนนี้มาเยี่ยวตีสามมา
ไปแล้ว
มากินกาแฟบอกจะมากินกาแฟตีสามอ้าวเลยต้มกาแฟมากินกัน
ป่าเนี่ย
ป้าจะเดินออกไปนอกห้องเอาไปไปไหนกูจะไปกินกาแฟ
เห็นเธอเข้าห้องน้ำปั๊บกดโทรศัพท์เลยแหละ
หาเด็กมา
ไปแล้ว กดอะไรกดมั่วกดมั่วกดอะไรบ้างก็ไม่รู้
หาเด็กมา
มันจะเข้าไปไหน หายเลย
ต้องหาเด็กก็ดิ
ผมสั่งไม่รู้เลยเนี่ย นี่ไงหาเลือด
เนี่ยผ่านเรื่อง
ไปป่ะ
เออ
โอ้
จอดพักกันก่อนทีนึง เขาจะมาจากนู่นเหรอนู่นเหรอ